อ่ะวิดีโอกันโนจิวะอายกโซแคนดี้เรบิกเมอร์นะคะ
กดดิกด
วันนี้นะก็มาอยู่กับ
เยอะ เยอะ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  เยอะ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 
วันนี้เรามาลงบอสที่เมื่อวานเราสูญเสียที่ชุบไปอย่างมาก แล้ววันนี้ตายคือตาย อ่ะ ไป ไม่พูดเลย
สวัสดีครับผมมาร์คล็อกโยเย้
และไก่ผู้น่ารักปาก้อนหินมาใส่ก็ตาย
กดกดกด บางบาง บางทัศนียภาพ มา มามา บางบาง
นี่ค่ะ
บาง
น้องๆดูนิสัย
ลาลาลา
คือพี่มีหน้าที่อย่างเดียวนะคะ
ตายแล้ว ตาย
คือพี่มีหน้าที่อย่างเดียวพี่มีหน้าที่
ตายทั้งตี้ออกเลยหัวร้อนเลยนะ ไม่มีที่ชุบด้วยนะ เดี๋ยวเพิ่งรีบนะเดี๋ยว
วันนี้นะ
ไหนวะไหนวะ
วันนี้เราจะมาแสดงความหัวร้อนกัน เอาบอสออกมาดิ มาเอาบอสมาไอสัตว์มึงมา กูพร้อมไหมกูพร้อมวิ่งหนี
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงอย่าเพิ่งอย่า
มึงอย่าตายนะมาร์คกูขอมึงอย่าตาย
เดี๋ยว ลงดีๆดีกว่าครับ ทางนี้ดีกว่า ไปโหลด ย่อ มา
ทางไหนต่อวะ
สวิงเอ้ยตกตกตกครับ
มึงตกมาเลยก็ได้นะมาร์ค กูมีที่ชุบอยู่
เพื่อก่อนไป ว้า ลงมา
ไอ้เหี้ยเลือดกูเหลือกระติบนึงเดี๋ยวแป๊บนึงไอ้สัส
หกเลย ไม่ดีครับพร้อมที่จะหรือยัง
กูตายแน่
ยาแบบหนึ่ง
เดี๋ยวมาร์คมาร์คมาร์คเดี๋ยว
อุตส่าห์แคมป์ไฟมา
แคมป์ไฟมาเดี๋ยวกูจุดข้างบนเองก็ได้เหี้ย
ไปดิ
กูไม่อยาก
ไปไป ไปแล้ววิ่งวิ่ง
วันนี้นะเราจะได้เห็นโอเคกูเปลี่ยนใจกูไปแล้ว
เอ้ยมาแล้ว มาแล้ว
โอ้ พวกมึงตายไอ้สัสกูไปแล้วกูไปแล้ว
มาแล้วมาแล้ว โอ้โหอีที่แม่งหนีเกรียนมากหนีเกรียนมาก วิ่งมีชีวิตวิ่งชีวิต เตะหน้าเตะหน้าหมด แล้วตั้งแข็ง
แล้ว
หลบหลบ เฮ้ย ดีคอลิน
โอเค
โอ้ โอ้ยมันมาแล้วมันมาแล้ว โอ้ยโอ้ยโอ้ยงานเข้าแล้วไง
แต่มัน
อ่ะ
มาร์คมึงวิ่งไป
โอ้ยโอ้ย เล่นกูแล้วมันเล่นกูแล้ว ไม่พอด้วย โอ้ยโอ้ย
มาร์คเจ้าจงวิ่งไป
อุ้ยอุ้ยเชี่ยเชี่ย
เจ้าจะตาย
โอ้ยโอ้ย ให้ตีมากเลยบอสตัวนี้
มาร์คไก่มึงตาย
เฮ้ยกูกำลังขยับมือหา ทางมันแคบว่ะ โอ้ยโอ้ยไงดี
มึงไม่ต้องห่วงกูมึงไปเลย
มันดันบอสดันกูมันกูมาทางนี้
มึงวิ่งเลย
อ๋อบอส มันยาก อุ้ย
กูว่าคงต้องหาเวล90มาเล่นกับพวกเราสัก4
ไอ้เชี่ยเอ้ย
คนเลยนะ มาร์คมึงช่วยกูด้วย
โอ้โหความเกรียนอะไรกันเนี่ย
บอสมันดันมึงกลับบ้าน
ไม่เป็นไร ไม่เป็น กูจะไปต่อ
มาร์คผิดทาง มาร์คผิดทางแล้ว มาร์คมึงมาผิดทาง
โอ้ย
อ๋อถูกทางเลย
กำแพงน้ำแข็งก่อน
ตายตายมึง มาร์คมึงไปมึงอย่าสนใจกูมึงไปเร็ว
ติดบักบอส
ๆมาร์คมึงไปเลย
กูหนีแล้ว กูอยู่แล้ว
เดี๋ยวกูหันหลังบอสบอสมาแล้วบอสมาแล้วมาร์คมึงไปเร็วๆ
นี่มันดินแดนสุนทรีชัดๆ
มึงช่วยมึงอยู่
แม่งยังมีน้ำแข็งให้อีกเหรอเนี่ย โอ้ย โอ้ยโอ้ย นี่ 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 ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว 2 3 4กูถึงแล้วเย่
มากูขึ้นข้างบนนะ
เย่กูถึงแล้วแล้วกูก็
ขึ้นไปข้างบนขึ้นไปข้างบน
ข่าวดีคืออยู่ สินะ
เร็วเร็ว
สลัดเอ้ยขึ้นมาข้างบน โอ้ยมันตบ โอ้มันตบหล่นลงมา อือหือ ผมต้องช่วยตัวเองแล้วสินะ
มากูก็มันขึ้นไปได้แต่มึงไม่ไวไป ไม่ไวพอ ถ้ากูอยู่มันขึ้นได้แล้ว
มันต้อง ถ่วงเวลาขึ้นไปข้างบนให้ได้ โอ้ยโดนกินแดงอีกแล้ว กระทิงแดงแล้วอ้าเออ
ไม่ตาย
อู้หูโดนตบกระเด็น
มาจังหวะนี้ที่มันจังหวะที่มันคำรามก็ขึ้นไปได้นะเว้ย
จริงไหม โอ้ยขึ้นไปไม่ได้
ถ้ากูอยู่กูว่ากูขึ้นไปได้แล้ว
โอ้ skill ระเบิดไป
มาขึ้นขึ้นเลยขึ้นเลย
โอ้ยมันเบ็ดฟันฟันฟัน
มาขึ้นขึ้นขึ้นเร็วเร็วเร็ว มาแล้วว่ะ
หนึ่ง
จริงๆจังหวะนี้มันก็ขึ้นได้นะ
มันทำของมันวะ เอ้ยมันพุ่งอ่ะมัน เออขึ้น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  ขึ้นไปขึ้นไป ไปขึ้นไป
จริงๆมันเกาะได้
โอ้แม่งเกาะหลังไอ้แค่ว่า เอ้ยคราวนี้กูไม่ตาย
เกาะมันหนามากมาจริงๆจังหวะนี้มันก็ขึ้นได้นะมาแต่
นี่กูไม่ตาย พี่ชาวชอบ เออ
ผมโดนยิง
ไม่ตายแต่แตก ตายดีกว่าแตก พอพอเลิกเล่นกันสักที จะตายแล้ว ติดบั๊กไอเวน
ขึ้นขึ้นขึ้น
พุ่งมา 3 4 5กันผิดจังหวะ
จริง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 จังหวะนี้ไม่ขึ้นได้แล้ว
อีก เฮ้ยกันสเต็ปได้ว่ะ โอลิน
อืม
ไว้ขึ้นดีๆ นอน มึงสังเกตเลือดกูให้ดีๆนะ จะลดยังเดียว
ทำไมมันอยู่
ไอ้เชี่ยว่า เวลารุนเอส
ไม่ไม่ดีไม่ดีชนะไม่ได้
เบรกเอา เบรกเอาเบรกเอาเบรกเอา เบรกเอาเนี่ยอุ้ย
อืม
ตั้งเดิมเวลา
มันต้องหาวิธีขึ้นได้แล้วแหละ
บอสใช้ไม่ได้หรอวะ
ขึ้นขึ้นก็ได้มาจังหวะนี้
พุ่งมาพุ่งมา โอ้ยตัดจังหวะ
เอ้าว่าไงสายย่อสายย่อสายย่อ
จะต้องแล้ว
ย่อ
ไอ้ทีนี้กูรู้หมดแล้ว
เอ้าว่าไงสายย่อ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย รู้แล้ว มาน้ำหมดเกม
เฮ้ยไหวเปล่า เอ้าว่าไงสายย่อ เฮ้ยไหวเปล่า เอ้าว่าไงสายย่อ
มันเห็นได้ เฮ้ย เหี้ยเอ้ย อื้อหือตายแล้วพี่น้อง